มันไม่สามารถจะมาเทียบ โฟร์ เค สามสิบ ของตัว A เจ็ดสิบสอง ได้ A เจ็ดสิบสอง อัดได้ตั้ง โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็อัด Full เอช ดี หกสิบ ก็ได้เหมือนกัน แต่พอมาดูในฝั่งของ iPhone เนี่ย ดันทำสีมาได้ตรงกว่าอย่างเช่น ป้ายไฟที่เป็นเมกะบางนาเนี่ยสีค่อนข้างจัดแล้วก็ตรงกว่าด้วยเรื่องของสีผิวคนเนี่ยเนี่ยถ่ายย้อนแสงพี่แพมเนี่ยผมรู้สึกนะว่า A เจ็ดสิบสอง มันทำสีผิวมาได้นวลเนียนอมชมพูมากกว่า กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง แคมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้จะเป็นการรีวิวกล้องระหว่างตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ตัว iPhone XR นั่นเองนะต้องบอกก่อนว่าทำไมเราถึงจับคู่นี้มา VS กล้องกันเพราะว่ามันเป็น rate ราคาที่ใกล้เคียงกันทั้งคู่เลยตัวหนึ่งก็เพิ่งออกเนาะอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวใน
Okay.
rate ราคานี้ของ iPhone นะก็อย่าเพิ่งต่อยตีกันละกันนะครับแน่นอนละตัวกล้องปริมาณกล้องต่างๆนานาในของตัว iPhone เท็น อาร์ เนี่ยมันสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับอย่าง Samsung A เจ็ดสิบสอง เนี่ยกล้องเขาโอ้โหมีมาให้เพียบเลยแล้วก็โอ้โห screen screen tone ต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างจะใหม่มากนะครับผมก็เดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันนะงั้นเราไปดูสเปคก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัว A เจ็ดสิบสอง เนี่ยจะให้กล้องเลนส์หลักมาอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ telephoto ครับให้มา แปด ล้าน เอฟ สองจุดสี่ เลนส์ ultra wide สิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ macro ห้า ล้าน เอฟ สองจุดสี่ อัดวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลยนะ กล้องหน้าความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้าน เอฟ สองจุดสอง อัดกล้องหน้าได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เช่นเดียวกัน ในขณะที่ตัว iPhone เท็น อาร์ เนี่ยจะมีความละเอียดกล้องอยู่ที่ สิบสอง ล้าน เอฟ หนึ่งจุดแปด และเป็นเลนส์เดี่ยวไม่มี ultra wide ไม่มี macro ไม่มี tele อะไรมาให้เลย แต่เรื่องของงานวิดีโอเขาไม่แพ้ใครจริงๆ อัดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ด ล้าน เอฟ สองจุดสอง อัดวิดีโอได้สูงสุดแค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเท่านั้น อืม
Okay.
เรามาเริ่มกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลยครับผม กล้องหน้าของทั้งคู่ต้องบอกก่อนเลยว่าความละเอียดเนี่ยแน่นอนละ iPhone สู้ไม่ได้อยู่แล้ว มันเทียบแบบนั้นไม่ได้ครับ คุณต้องมาดูประสิทธิภาพงานจริงๆของมัน ผมเคยบอกไว้แล้วว่าตัว iPhone เท็น อาร์ เป็นตัวหนึ่งที่สามารถถ่าย skin tone ได้ค่อนข้าง beauty ที่สุดใน iPhone แล้ว พอถ่ายออกมาจริงๆ อยู่ใต้แสงเหลืองจริงๆ ของตัว iPhone เท็น อาร์ จะได้เปรียบ A เจ็ดสิบสอง เพราะ A เจ็ดสิบสอง เนี่ยภาพผมว่าโดยรวมจะติดไปทางอมฟ้ามากกว่า แล้วก็สีสัน iPhone เนี่ยค่อนข้างตรงกว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับ แต่มุมมองของ iPhone เท็น อาร์ เนี่ยแน่นอนละแคบกว่า A เจ็ดสิบสอง ค่อนข้างเยอะนะ A เจ็ดสิบสอง นี่คือกว้างมากเลยตัวนี้เจนนี้ทำมาได้ค่อนข้างกว้างกว่ามือถือแบรนด์จีนหลายๆตัวด้วยซ้ำ iPhone เองก็ยังแคบอยู่เลย แต่ว่าเรื่องของ skin tone เรื่องของอะไรก็ดูเอานะครับ ส่วนตัวผมดันชอบของตัว iPhone เท็น อาร์ มากกว่า เรื่องของการตัดขอบเนี่ยผมว่ามันพอๆกันอะมันก็จะมีตัดส่วนที่มันกินเกินเข้ามาหรือแหว่งเข้ามามีเหมือนกันทั้งคู่เออ ตรงนี้ผมว่าใกล้ๆเคียงกันแต่ว่า iPhone อาจจะกินเข้ามาเยอะกว่าในส่วนไหล่ผมมีความเหมือนตัดแปะมากกว่าเออถ้าให้ผมเลือกการตัดขอบผมชอบ A เจ็ดสิบสอง มากกว่าแต่ถ้าให้ผมเลือก skin tone ในกล้องหน้าผมชอบ iPhone XR มากกว่า งานวิดีโอของกล้องหน้าเนี่ยผมว่าค่อนข้างชัดเจนครับ ตัวนี้แน่นอนล่ะ iPhone XR มันอัดได้แค่สูงสุดที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม มันไม่สามารถจะมาเทียบ โฟร์ เค สามสิบ ของตัว A เจ็ดสิบสอง ได้ A เจ็ดสิบสอง อัดได้ตั้ง โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็อัด Full เอช ดี หกสิบ ก็ได้เหมือนกัน มุมมองของตัว A เจ็ดสิบสอง เนี่ยกว้างกว่านะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้มีการกันสั่นอะไรมากมาย แล้วเมื่อเทียบกับตัว iPhone iPhone นี่คือมุมแคบไปเลย แต่ว่า iPhone ก็จะได้เรื่องความ smooth เรื่องของการกันสั่นที่ดีกว่านะ skin tone ก็สีสันค่อนข้าง white balance ค่อนข้างจะตรงกว่า ก็ลองเลือกเอาความ smooth ความ frame rate ที่มัน smooth อ่ะผมว่า iPhone ยังไงมันก็ยังกินอยู่เวลาเรา pan เรา dolly รอบตัวเราเราหมุนไปหมุนมามันเห็นชัดเจนเลย แต่ Samsung ถือว่าทำมาได้ดีมากๆแล้วนะครับผมผมว่าโดยรวมคือถ้าจะจะ vlog จริงๆเนี่ยมุมมองกว้างๆเนี่ยผมก็เลือก A เจ็ดสิบสอง แต่ถ้าต้องการถ่ายแบบกันสั่นดีๆ ถือ vlog แบบ smooth smooth ไม่ได้ติดเรื่องของมุมมองที่มันแคบมากเนี่ย iPhone ก็ทำให้เราสบายใจหายห่วงได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เรื่องของการเก็บเสียงละกัน ลองไปฟังการเก็บเสียงของทั้งคู่เลยครับ
สองจะได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ส่วน iPhone จะได้แค่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ก็ลองดูครับผม อันนี้ความละเอียดสูงสุดเลยนะ แล้วก็ลองฟังเสียงดู เดี๋ยวผมจะตัดสลับเสียงไปมาละกันนะครับ แม่ เป็นอย่างไรบ้าง การเก็บสงเก็บแสง เสียงลม ลมค่อนข้างแรงนะ ก็ลองดูครับ มุมมองเนี่ยผมชอบของ Samsung นะ กว้างดี นะ แต่ถ้าเรื่องความ smooth เรื่องการกันสั่นเนี่ย ผมว่า iPhone ก็ยังแจ่มอยู่ครับ
ภาพนิ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจัดให้ทั้งคู่เลยนะครับ รวมกันเลยระหว่างเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide เพราะว่าของตัว iPhone XR เขาจะไม่มีเลนส์ Ultra Wide เราก็เลยทำตัว เอ เจ็ดสิบสอง มี Ultra Wide มาให้ด้วยเพื่อเปรียบเทียบว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โดยส่วนตัวผมบอกเลยว่าภาพนิ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีห่างกันมาก แล้วก็เผลอๆเนี่ย skin tone บางสภาพแสงหรืออะไรต่างๆนานาของตัว iPhone XR เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับตัวของ A เจ็ดสิบสอง แล้วเนี่ยเขามีเลนส์ Ultra Wide ที่ค่อนข้างกว้าง เวลาถ่ายมุมกว้างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่า เรื่องของ detail ภาพผมบอกเลยว่าแม่แทบไม่แตกต่างกันเลยในขณะที่ความละเอียดพิกเซลต่างกันก็จริง แต่ว่าของ iPhone เขาทำมาได้ดีอยู่แล้วนะครับ ในด้านของการ scene optimize ภาพต่างๆนานา สีสันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าของตัว iPhone นี่ทำท้องฟ้ามาสวยจริงๆ เมื่อเทียบกับตัว Samsung เนี่ยเลนส์หลักของ เอ เจ็ดสิบสอง เนี่ยสีท้องฟ้าอาจจะหม่นไปหน่อย แต่พอเป็นเลนส์ Ultra Wide เท่านั้นแหละ สีสันสวยสดโดดเด้งงดงามกันเลยทีเดียว สีสัน skin tone มันคนละแบบเลยนะครับ ตัว iPhone XR ก็จะเป็นสีอีกแบบนึงของ Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบสอง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องของ เอช ดี อาร์ เนี่ยผมยกให้ตัว เอ เจ็ดสิบสอง ทำได้ดีกว่า เรื่องของเงามืดเรื่องของสีสันต่างๆนานา แต่ว่าถ้าในเรื่องของขอบม่วงผมบอกเลย iPhone XR ทำได้ดีกว่า เพราะว่าของตัว A เจ็ดสอง ยังมีขอบม่วงอยู่บ้างเล็กน้อยเหมือนกัน ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับผม Contrast เนี่ย iPhone XR จัดกว่าแน่นอนตอนที่ถ่ายรั้ววัดสีทองนะดอกไม้ผมว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเลนส์หลักเนี่ยผมว่ามันมันสูสีคู่คี่จริงๆนะครับเรื่องของความละเอียดพิกเซลนี่มันเอามาวัดกันไม่ได้จริงๆต้องวัดกันที่ประสิทธิภาพของภาพจริงๆนะครับทีนี้เรามาดูกันถึงตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่าเนาะ กลางคืนเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่าของ A เจ็ดสอง จะสามารถถ่าย Night Mode ได้ในขณะที่ iPhone XR เนี่ยถ่าย Night Mode ไม่ได้ไม่มีโหมดกลางคืนนั่นเอง ตรงนี้แน่นอนละ A เจ็ดสอง จะได้เปรียบนะครับเรื่องของการเก็บสีสัน detail ต่างๆนานาเนี่ย ของตัว A เจ็ดสอง จะดีกว่านะแต่ว่า iPhone นี่ก็ไม่ได้แย่เหมือนกันเอาตามความเป็นจริงคือชัตเตอร์เขาเร็วอยู่แล้วเขาใช้วิธีการโดยการดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปเพื่อให้ภาพมันมีความสว่างมีความสีสันที่ค่อนข้างอิ่มเอมกลายเป็นว่าพอผมได้ถ่าย Night Mode ในที่แสงกลางคืนเนี่ยของตัว A เจ็ดสิบสอง เนี่ยสีสัน white balance ผมว่าจะสู้ iPhone ไม่ได้ครับเพราะว่า A เจ็ดสิบสอง จะติดไปทางอมฟ้ามากกว่าส่วน iPhone คือตรงเป๊ะเลยนะครับไฟแสงเหลืองก็จะเหลืองเลยนะอันนี้คือต้องยอมเขาจริงๆว่าเฮ้ย iPhone เขายืนหนึ่งในเรื่องของสีสันที่มันตรงกับความเป็นจริงมากกว่าเนี่ยอย่างเราถ่ายภาพของตัวป้ายเมกะบางนาเนี่ยแน่นอนละอ่า Night Mode ของ A เจ็ดสอง มันก็จะลดไฮไลท์ลดตรงนู้นส่วนนู้นตรงนี้เพราะต้องการเก็บรายละเอียดให้มันครบแต่พอมาดูในฝั่งของ iPhone เนี่ยดันทำสีมาได้ตรงกว่าอย่างเช่นป้ายไฟที่เป็นเมกะบางนาเนี่ยสีค่อนข้างจัดแล้วก็ตรงกว่าตรงนี้ A เจ็ดสิบสอง ต้องปรับปรุงนิดนึงก็ลองดูแล้วกันอย่างพวกถ่ายพวกกลางคืนเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสีสันของ iPhone เนี่ยจะตรงกว่า detail เนี่ยแน่นอนละมันสู้ตัว A เจ็ดสิบสอง ไม่ได้เพราะ A เจ็ดสิบสอง มันมี Night Mode แต่ถามว่าถ้าคุณถ่ายที่มันมีไฟกลางคืนอยู่แล้วผมว่ามันแทบจะไม่แตกต่างเลยเนี่ยดูอย่างตรงป้ายที่ว่าห้ามเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะป้ายที่แบบห้ามเด็กเล่นน้ำอะไรเงี้ยมันก็ยังอ่านตัวหนังสือรู้เรื่องนะครับเพียงแต่ว่าไฟล์เนี่ยถ้าซูมดูเนี่ยแน่นอนละไม่มีทางสู้ A เจ็ดสิบสอง ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ซูมดูผมว่าสีสันนะอันนี้เอาตามสิ่งที่ผมเห็นจริงๆเรื่องของแสงเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยยกให้ iPhone คือตรงจริงๆนะตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะเดี๋ยวก็หาว่าผมอวยอีกนะครับก็ลองดูภาพแล้วกันผมขึ้นภาพมาให้ดูแล้วทีนี้เป็นในส่วนของการถ่ายภาพบุคคลกันบ้างครับผมในกล้องหลังนะผมกลับชอบของ Samsung A เจ็ดสิบสอง มากกว่าด้วยเรื่องของสีผิวคนเนี่ยเนี่ยถ่ายย้อนแสงพี่แพมเนี่ยผมรู้สึกนะว่า A เจ็ดสิบสอง มันทำสีผิวมาได้นวลเนียนอมชมพูมากกว่าในขณะที่ iPhone XR จะติดอมเหลืองๆแล้วก็น่าจะแข็งๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบอีกแหละแต่ส่วนตัวเนี่ยผมดันชอบของตัว A เจ็ดสิบสอง มากกว่าแต่ถ้าเป็นถ่ายมุมที่แบบมีเงานะมีเงาที่ตัวแบบเยอะๆเนี่ยตัว iPhone XR ดัน ขุดรายละเอียดเงาหน้าขึ้นมาได้ดีกว่าตัว A เจ็ดสิบสอง ลองดูภาพนะ ผมถ่ายมาให้ดูหลายๆรูปแบบหลายๆสภาพแสงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนก็เช่นเดียวกันเนี่ย กลางคืนเนี่ยแน่นอนตรงนี้ผมว่าถ้าอยู่ในที่ที่มันมีแสงเพียงพออยู่แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่า iPhone เท็น อาร์ จะขุดรายละเอียดหน้าเงาหน้าหน้านวลเนียนมากกว่า ก็อย่างที่เคยทำรีวิวเดี่ยวไปเนาะว่า iPhone เท็น อาร์ เป็นเจนกล้องที่ถ่ายแล้วมีความเป็น beauty ที่สุดในของ iPhone แล้วนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่มันแตกต่างกันบ้าง นั่นก็คือ เลนส์ tele ครับผม อันเนี้ย A สี่สิบสอง นี่โคตรได้เปรียบเลย เพราะว่า iPhone เท็น อาร์ มันมีแค่เลนส์เดียว แล้วมันเป็นการซูมแบบดิจิตอลเข้าไป ซึ่งมันซูมได้เต็มที่แค่ เจ็ด เท่าเท่านั้น เจ็ด เท่าก็คือแบบจะแตกอยู่แล้วอ่ะนะ ก็ถ้า crop เข้าไปซูมเข้าไปมากกว่านี้คือไม่เหลือแน่นอนมองอะไรไม่เห็นเลย ในขณะที่ A เจ็ดสิบสอง เนี่ยสามารถซูมแบบ optical ได้ สาม เท่า แล้วก็สามารถซูมดิจิตอลได้สูงสุดที่ สามสิบ เท่าเลย และยังเฮมองเห็น detail เฮ้ยเขียนว่าเป็นแบบอะไรตัวหนังสือคือเห็นชัดเจน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของงานวิดีโอกล้องหลังกันบ้างดีกว่า ตัวนี้บอกเลยว่า iPhone เท็น อาร์ จะได้เปรียบและภาพนิ่งแน่นอนล่ะ อาจจะสู้ A เจ็ดสิบสอง ไม่ได้ แต่เรื่องของงานวิดีโอผมบอกเลยว่า iPhone เท็น อาร์ นี่ไม่ยอมใครจริงๆ ขึ้นชื่อว่า iPhone เนี่ยวิดีโอเขาจัดมาโหดอยู่แล้ว เท็น อาร์ มันอัดได้สูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ในขณะที่ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง อัดได้แค่ โฟร์ เค สามสิบ และ โฟร์ เค สามสิบ ของ A เจ็ดสิบสอง ไม่มีกันสั่น กันสั่นไม่ทำงาน แต่ก็จะได้มุมมองที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่เมื่อเทียบกันแล้วนะ ในระหว่างความละเอียดที่เท่ากันอย่าง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมทั้งคู่ ต้องบอกแบบนี้ว่าของ iPhone เท็น อาร์ จะมีการ crop นิดนึง จะแคบกว่าหน่อยนึง เพื่อทำ อี ไอ เอส และนิ่งกว่าตัว A เจ็ดสิบสอง อย่างเห็นได้ชัดเจน เรื่องของ bitrate frame rate ผมว่าใกล้เคียงกันในที่ สามสิบ เฟรมนะ ไม่ drop ไม่ตกทั้งคู่ เรื่องของการทำ เอช ดี อาร์ ตรงนี้ใกล้เคียงกัน แต่เรื่องของสีสันทำไมผมรู้สึกว่า iPhone เท็น อาร์ เก็บรายละเอียดสีสันท้องฟ้าต้นไม้มาได้สีสันอิ่มกว่าของ A เจ็ดสิบสอง ก็ลองดูภาพเอานะครับ แล้วผมได้ลองเทียบตัว โฟร์ เค หกสิบ เฟรม และก็ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม ของ A เจ็ดสิบสอง ทำไมผมรู้สึกว่า โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ของ iPhone เท็น อาร์ เนี่ย แลดูสีสันอิ่มกว่า เก็บแสงได้สว่างกว่า detail ก็ใกล้ๆเคียงกัน คือไม่ได้อาจ sharp มากเท่าไหร่ทั้งคู่นะครับผม ลองดูนะ ผมว่าเรื่องของงานวิดีโอทั้งคู่มันมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันนะ แล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม ของ iPhone เท็น อาร์ ก็ต้องบอกเหมือนกันว่ามันไม่มีการสั่น อี เอส ให้เหมือนกัน คือเดินอะสั่นทั้งคู่นะ แต่ว่าพอเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรม มันแลดู smooth ไง เรื่องของการโฟกัสแน่นอนละ iPhone smooth กว่าแน่นอนนะครับผม ในขณะที่ A เจ็ดสิบสอง ก็โฟกัสเร็วเหมือนกัน แต่ก็จะมีการ กระตุกจึ๊กบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามนั้น ส่วนความละเอียดรองลงมาอย่างเช่น Full เอช ดี หกสิบ เฟรม Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเนี่ยแน่นอนล่ะผมว่า iPhone เท็น อาร์ ชนะนะครับ เพราะว่า frame rate ลื่นด้วย สีสันเก็บดีด้วย และยังมีการกันสั่นด้วย ในขณะที่ A เจ็ดสิบสอง จะไม่มีการกันสั่นแบบ อี เอ เอส เลย เพราะฉะนั้นถ้าเดินถือถ่ายด้วยกันเนี่ยแน่นอน iPhone จะได้เปรียบมากกว่าตรงนี้นะครับ คือ A เจ็ดสิบสอง เนี่ยจะมีกันสั่นอีกทีก็คือความละเอียดที่ Full เอช ดี สามสิบ นะถึงจะมีการเปิดกันสั่น อี เอ เอส ได้นะพอเป็น Full เอช ดี สามสิบ ที่เท่าๆกันเท่านั้นแหละ อันเนี้ยชัดเจนเลยว่ากันสั่นใกล้เคียงกัน คือทำได้ดีทั้งคู่ แต่ก็อย่างว่าอีกแหละ คือสีสัน iPhone มันทำมาได้ดีจริงๆนะครับผม ในเลนส์หลักนะตรงนี้การโฟกัสอะไรก็ดีกว่า แล้วก็เรื่องของการอัดชงอัด sharp เนี่ยผมว่า เอ เจ็ดสิบสอง จะอัด sharp เข้าไปเยอะกว่า อันนี้ผมสังเกตจากไฟล์ที่ทำมาให้ดูกันเลยเนาะวิดีโอ ultra wide ก็แน่นอนอยู่แล้วครับผม iPhone ไม่มีนะ ถ้าให้เปรียบเทียบกันจริงๆนะ iPhone แพ้อยู่แล้วในเรื่องของมุมมองที่กว้างนะครับ ส่วน เอ เจ็ดสิบสอง เนี่ยดีนะตรงที่ว่าเฮ้ย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเขาก็สามารถอัดในเลนส์ Ultra Wide ได้ด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ที่ผมว่าหลาย ๆ แบรนด์ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะที่ว่าจะอัดวิดีโอในเลนส์ Ultra Wide ได้ความละเอียดสูงขนาดนี้นะ แต่ว่า Ultra Wide เขาไม่สามารถอัด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ จะอัดได้แค่ สามสิบ เฟรมเท่านั้นก็คือได้ Full เอช ดี สามสิบ โฟร์ เค สามสิบ ได้แค่นั้นจริง ๆ น่าจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของตัว ซี พี ยู ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว iPhone เท็น อาร์ นะครับ VS กับตัว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง นะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะน่าใช้ทั้งคู่ อันต้องบอกแบบนี้ คุณลองเลือกลองชั่งใจลองตัดสินใจดู ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการถ่ายเลนส์ ultra wide จริงๆ ใช้เลนส์ telephoto นะ แล้วก็แบบโอ้ลูกเล่นแพรวๆด้วยงานวิดีโอก็ดีเนี่ย เอ เจ็ดสิบสอง ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่โอ้โหน่าสนใจมากๆ แล้วผมว่าขายดีด้วยนะครับผม ส่วน iPhone เท็น อาร์ เนี่ยออกมาได้ประมาณน่าจะ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ ซึ่งขนาดออกมา สองถึงสาม ปีแล้วประสิทธิภาพวิดีโอและงานภาพนิ่งก็ยังเจ๋งขนาดนี้มีกล้องตัวเดียว เป็นจุดพิจารณาอย่างเดียวเลยที่มันมีเลนส์กล้องแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของว่าต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆ หรือต้องอะไรอย่างเงี้ยใช้แค่เลนส์เดียวถ่าย ถ่ายอะไรก็ได้อะแบบเจออะไรก็ยกขึ้นมาถ่าย ยกขึ้นมาถ่ายไม่ได้ซีเรียสเรื่องของมุมมองเลนส์มากนักเนี่ยถ่ายไวชัตเตอร์แบบแม่นยำนะครับ กด feeling กดชัตเตอร์ดี คุณก็สามารถเลือกตัว iPhone เท็น อาร์ ได้นะครับผมก็ถ้าใครสงสัยอะไรจริงๆ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ หรือใครอยากจะให้ผม VS ตัวไหนอีก หรืออยากให้ผมรีวิวตัวไหนเกี่ยวกับ part ของการถ่ายภาพและวิดีโอเนี่ย ก็ขอกันเข้ามานะ เดี๋ยวผมจะทำให้อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมช่วงนี้บอกเลยว่าก็งานค่อนข้างยุ่งนิดนึง เพราะว่างานของการ test กล้องมือถือมันค่อนข้างหลายตัวนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงสำหรับวันนี้ผมกับ iPhone เท็น อาร์ และ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆ ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ